สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยานะครับวันนี้ครับคุณลูกค้าผมพามารีวิววันนี้กลางสายฝนเลยครับหน้าร้านนะครับขออนุญาตนิดนึงคุณลูกค้าเนี่ยครับรีวิวได้แป๊บเดียวเองครับฝนลงเม็ดแล้วนะครับวันนี้มามืดเลยนะครับบรรยากาศหน้าร้านแต่ก็ไม่มีปัญหาครับวันนี้เลยขออนุญาตพาลูกค้ามาชมนิดนึงนะครับเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับ ไม้สักแท้ทรงสไตล์แบบโมเดิร์นทันสมัยนะครับต้องบอกว่าเป็นงานที่ลูกค้าผมสั่งเข้ามานะครับโดยลูกค้านำแบบแล้วก็ขนาดที่ต้องการมาให้เรานะครับก็เลยผลิตออกมาให้ลูกค้านะครับเป็นสี่ชุดด้วยกันนะครับจะเป็นชุดเล็กนะครับอย่างที่คุณลูกค้าเห็นในหนึ่งชุดชุดกลางใหญ่จะใหญ่สุดหนึ่งชุดนะครับเป็นหมู่เก้าแล้วก็ชุดเล็กในสามชุดเป็นสี่สี่ชุดนะครับทั้งหมดนะครับเนาะโดยประมาณวันนี้เลยพาลูกค้านะครับแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านเลยนะครับพามาชมกันหน่อยหนึ่งนะครับเป็นไม้สักทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจริงๆต้องมีมือจับด้วยนะคุณลูกค้านะด้านหน้าเนี่ยครับมีมีถาดมีมือจับนะครับแต่ลูกค้าผมขอว่ายังไม่ต้องติดเนื่องจากว่าเดี๋ยวลูกค้าจะนำมือจับมาให้นะครับหรือว่าลูกค้าจะนำไปติดเองนะครับผมก็เลยขออนุญาตพานะครับแฟนเพจแฟน YouTube มาชมกันหน่อยนึงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่สวยเหมือนกันนะครับก็คือรูปแบบเรียบๆนะครับ ด้านข้างก็เรียบๆด้านหน้าเรียบๆโอ้ยิ่งถ่ายไปฝนยิ่งตกหนักขึ้นหนักขึ้นครับคุณลูกค้ายังไงผมต้องขอจบวันนี้ประมาณนี้ละกันเนาะพามาชมท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้นะครับก็พามาได้เลยนะครับร้านปัญญาเฟอร์นิเจอร์ไม้อยุธยาเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ครับเนี่ยครับคุณลูกค้าวันนี้หน้าร้านฝนตกเลยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของเก็บสินค้าก่อนละกันนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาท่านไปก่อนครับผมสวัสดีครับ